วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะ ที่อุบลนะคะ อยากจะบอกว่า ลมแรงมากเลยค่ะ แรงตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้นะคะ ยังมีแดดนะคะ ตอนช่วงกลางวันนะคะ แต่ถ้าตกตอนกลางคืนนะคะ คิดว่าน่าจะหนาวมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ลมคือก็จะพัดมาเป็นระยะระยะนะคะ แต่ลมแรงมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้น่าจะอุณหภูมินะคะ อุณหภูมิน่าจะลดลงนะคะ ประมาณ คิดว่าน่าจะ 2-5 องศาเลยนะคะ ลมแรงมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนต้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนหยิบจับอะไรนะคะ ใส่เสื้อผ้าหนาๆไว้นะคะ สำหรับตัวของเข็มพรเองนะคะ อาการนะคะก็ดีขึ้นนิดหน่อยนะคะ ดีขึ้นนิดหน่อย เสียงก็ยังเปลี่ยนอยู่นะคะ โอ้ ลมแรงมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ยอดไม้ที่อยู่สูงๆนะคะ ก็ยังเอนปลิวไปมาตามสายลมนะคะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นทุกที่นะคะ วันนี้นะคะ น่าจะเริ่มวันแรกเนาะ น่าจะเป็นทุกที่ที่ลมแรงเอามากๆเลยนะคะ และช่วงนี้นะคะ วันนี้อาจจะยังไม่ได้ไปหาใครนะคะ ก็เพราะว่ากำลังเตรียมตัวนะคะ ที่จะเดินทางนะคะ เตรียมตัวที่จะเดินทางนะคะ ไว้เย็นๆนะคะ ไว้ช่วงเย็นๆ จะแวะไปหาทุกๆคนนะคะ รอก่อนนะคะ อาจจะไปไม่ทั่วถึงนะคะทุกคน เพราะว่าใช้เวลาในการเดินทางก็น่าจะประมาณ 3 ชั่วโมงได้นะคะ ประมาณ 3 ชั่วโมงเนาะ เพราะว่าไปอีกจังหวัดหนึ่งนะคะ ไปอีกจังหวัดหนึ่ง แต่ว่าก็ขอส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ผ่านคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันนะคะทุกคน วันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ หยิบจับอะไรนะคะ ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆนะคะ ตลอดทั้งวันเลยนะคะ ส่วนสำหรับใครนะคะที่เป็นพนักงานประจำนะคะ ก็ขอส่งกำลังใจให้เช่นกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พาทุกคนนะคะ ชมธรรมชาติเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ